คอลัมน์กาแฟดำ พันธมิตรมะกันในเอเชียเริ่มหวั่นไหวหากทรัมป์กลับมา ประเทศในเอเชียที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐเริ่มจะหวั่นไหวแล้วแม้ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐยังต้องรอไปอีกแปดเดือน เหตุแห่งความหวั่นไหวในย่านนี้คือความกลัวว่าโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมายึดทำเนียบขาวจากโจไบเดนได้สำเร็จ ทรัมป์มองว่าพันธมิตรนั้นเป็นภาระมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์ต่อสหรัฐ เพราะทรัมป์มองทุกอย่างจากแง่มุมของผลประโยชน์ระยะสั้นใครค้าขายได้ดุลกับสหรัฐทรัมป์ถือว่าไม่เป็นมิตร ใครยังรับความช่วยเหลือเป็นดอลลาร์จากวอชิงตันทรัมป์ถือว่าเป็นผู้เอาเปรียบอเมริกา ดังนั้นหากทรัมป์กลับมาจริงนิยามของความร่วมมือทางความมั่นคงกับประเทศในเอเชียจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ นักการทูตยุโรปเริ่มจะคาดเดาว่าหากโจไบเดนแพ้ให้ทรัมป์รัฐบาลสหรัฐอาจจะถอนออกจากนาโต ถึงขั้นที่เริ่มมีการพูดคุยกันในยุโรปว่าจะต้องมองอนาคตที่ไม่มีสหรัฐอยู่ในสมการการป้องกันตัวเองแล้ว ใครที่ได้อ่านบันทึกความทรงจำของมาร์คเอสเปอร์ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมภายใต้รัฐบาลยุคก่อนทรัมป์จับจ้องที่จะถอนทหารสหรัฐออกจากเกาหลีใต้ตอนที่นั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีแต่คนใกล้ชิดจำนวนหนึ่งคัดค้านอย่างสุดฤทธิ์ด้วยการขอให้ตัดสินใจเช่นนั้นเป็นเรื่องลำดับความสำคัญสำหรับระยะที่สอง ทำให้เกิดคำถามใหญ่ว่าถ้าทรัมป์กลับทำเนียบขาวและจีนตัดสินใจเข้ายึดเกาะไต้หวันสหรัฐจะมีจุดยืนอย่างไร นิเคอิเอเชียรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้มีการปิดประตูแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างไม่เป็นทางการของนักการเมืองเจ้าหน้าที่ของรัฐนักการทูตและนักข่าวประมาณ สี่สิบ คนจากสหราชอาณาจักรและญี่ปุ่นที่โอดาวาระใกล้โตเกียวเป็นการนัดหมายเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าด้วยฉากทัศน์ของเอเชียในกรณีที่ทรัมป์กลับมาเป็นผู้นำสหรัฐอีกครั้ง หัวข้อถกแถลงร้อนที่สุดคือเรื่องทรัมป์กับไบเดน ตัวแทนจากทั้งญี่ปุ่นและสหราชอาณาจักรเห็นพ้องกันว่าผู้ทั้งสองประเทศเตรียมแผนสำรองในกรณีที่เกิดความเปลี่ยนแปลงในนโยบายของสหรัฐหลังการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ มาตรการที่เสนอในระหว่างการแลกเปลี่ยนประกอบด้วยสามประเด็นประการแรกสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ทันทีไม่เพียงแต่กับพรรคเดโมแครตแต่ยังรวมถึงพรรครีพับลิกันที่ทรัมป์กำกับควบคุมอยู่ด้วยประการที่สองติดต่อกับพันธมิตรอื่นๆของสหรัฐและประเทศที่มีแนวคิดเดียวกันเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการทูตและความมั่นคงระหว่างประเทศที่เป็นมหาอำนาจกลางหรือ Middle Power ในเวลาเดียวกันผู้เข้าร่วมจำนวนมากเรียกร้องให้เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันโดยรวมด้วยเพราะกลัวว่าถ้าอเมริกาถอนความร่วมมือทางทหารออกจากเอเชียจำเป็นต้องมีการสร้างพันธมิตรในรูปแบบใหม่มาทดแทนทันที แนวโน้มที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งคือ การเคลื่อนไหวของประเทศอำนาจขนาดกลาง เพื่อยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงร่วมกันในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก มีสัญญาณว่าพันธมิตรของสหรัฐและประเทศที่เป็นพันธมิตรกำลังเคลื่อนตัวไปในทิศทางนี้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่น ในเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา ญี่ปุ่นและออสเตรเลียได้ลงนามในข้อตกลงป้องกันประเทศทวิภาคี ที่อำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายบุคลากรทางทหาร และอุปกรณ์ระหว่างสองประเทศ เพื่อให้กองทัพของแต่ละประเทศดำเนินการฝึกอบรมร่วมกันได้ง่ายขึ้น การซ้อมรบ ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และปฏิบัติการบรรเทาภัยพิบัติบนดินแดนของกันและกัน ญี่ปุ่นและออสเตรเลียยังได้เริ่มมองหาทางที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมด้านกลาโหม ในเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา มิตซูบิชิอิเล็กทริก ลงนามในสัญญากับกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลีย เพื่อพัฒนาอุปกรณ์ป้องกันร่วมกัน โครงการนี้มุ่งเน้นไปที่การสร้างต้นแบบของระบบแจ้งเตือน และเฝ้าระวังโดยใช้เทคโนโลยีเลเซอร์สำหรับติดตั้งในเครื่องบินรบและยานพาหนะ นี่ถือเป็นครั้งแรกที่บริษัทญี่ปุ่นได้ทำสัญญาโดยตรงกับรัฐบาลต่างประเทศในด้านการป้องกันประเทศ อีกประเทศหนึ่งที่ต้องเดือดร้อนคือฟิลิปปินส์ เพราะกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางทหารจากจีนในทะเลจีนใต้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ฟิลิปปินส์จะขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงนอกเหนือจากสหรัฐในช่วงเวลาที่ผ่านมา ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์ของฟิลิปปินส์พบกับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแอนโทนีอัลบานิสเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีนี้ และลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อกระชับความร่วมมือในด้านความมั่นคงทางทะเล และการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว กองทัพของฟิลิปปินส์และออสเตรเลียได้ดำเนินการลาดตระเวนทางทะเลร่วมกันครั้งแรกในน่านน้ำรวมทั้งทะเลจีนใต้ นอกจากนี้ในปีนี้ ฟิลิปปินส์วางแผนที่จะติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือภาคพื้นดินเป็นครั้งแรกด้วยความร่วมมือกับอินเดีย เป็นการเพิ่มความระมัดระวังต่อการขยายตัวทางทะเลของจีนมากขึ้น เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารของอินเดียเดินทางเยือนฟิลิปปินส์เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้บุคลากรเกี่ยวกับการปฏิบัติการและการบำรุงรักษาระบบขีปนาวุธ เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของฟิลิปปินส์เผยว่ามะนิลาจะขยายความร่วมมือด้านกลาโหมไม่เพียงแต่กับสหรัฐแต่ยังรวมถึงประเทศที่เป็นมิตรอื่นๆเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียและประเทศสำคัญสำคัญในยุโรปด้วย เพราะวางฉากทัศน์เผื่อกรณีทรัมป์กลับมาเอเชียไม่เหมือนยุโรปที่อย่างน้อยมีเกราะกำบังของนาโต้ แต่สำหรับเอเชียแล้วความร่วมมือของสหรัฐกับแถบนี้ไม่มีกรอบการทำงานด้านความปลอดภัยพหุภาคีมีแต่พันธมิตรทวิภาคีระหว่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นออสเตรเลียเกาหลีใต้และฟิลิปปินส์เท่านั้น แต่หากทรัมป์กลับมารากฐานของพันธมิตรที่สำคัญเหล่านี้อาจถูกสั่นคลอนถึงแก่นเลยก็ได้ ถามว่าจีนกับรัสเซียดีใจไหมถ้าทรัมป์กลับมาเป็นใหญ่ที่สหรัฐคำตอบคือยังไม่มีใครรู้ว่าหากทรัมป์กลับมาจริงจะปรับเปลี่ยนนโยบายสหรัฐต่อสองประเทศนี้อย่างไร ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียตอบคำถามนักข่าวว่าเขาคิดว่าผู้นำสหรัฐที่มีพฤติกรรมที่คาดเดาได้ดีกว่าที่จะได้คนที่คาดอะไรไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปูตินหรือสีจิ้นผิงของจีนจะสบายใจได้หากโจไบเดนแพ้ทรัมป์เพราะไม่มีใครทำนายได้ว่าทรัมป์สมัยสองจะยุ่งวุ่นวายกว่าสมัยแรกหรือไม่อย่างไร คอลัมน์กาแฟดำ